สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram รวมถึง ไลน์ แอดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องราวของความรักเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ขอทราบพลังงานความรักราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ได้แล้วไหนด้านหลังออกมาอะไรบ้าง ราศีกรกฎให้คุณตั้งเป้าหมายไว้เลยนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายหรือร้องขอนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับ แล้วก็คุณจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีทีเดียวเห็นไหมคะ Energy ออกมาบอกเลยว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความสุข คุณจะได้เจอคนที่ใจดีมีเมตตา แล้วก็อาจจะได้เจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยนะคะ Energy ไหนความรักเติบโตแหมมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอคนถูกใจ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้สานสัมพันธ์นะคะ ความรักเจริญเติบโตงอกงามดี แล้วก็มีเกณฑ์ใครที่มีคนดีอยู่แล้ว มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ เป็นไปในทิศทางที่ดี แม้ Energy ตัวเลือกขึ้นเยอะจังเลยราศีกรกฎหน้าที่จะทั้งงานเงินแล้วก็เรื่องการเรียนจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหยิบยื่นหรือมีคนมายื่นข้อเสนอความรัก <laughs> สวยหล่อเลือกได้นะจ๊ะเดือนนี้ เดี๋ยวเรามา เช็ครายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะแหมในในเมื่อพลังงานหลักเปิดมาสักขนาดนี้แล้ว คุณที่รู้สึกแย่ๆอยู่ในเรื่องงานผู้อ่านมองดูว่าสิงหาคมจะเป็นเดือนที่ฟ้าเปิดสำหรับคุณนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ราศีกรกฎความรักเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอให้ได้รู้ค่ะ จะมีเกณฑ์มีความรักมาทักทายนะ มีเกณฑ์การเดินทางนะ Coffee Date ดูสิเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย คุณเองก็ไม่คาดฝัน เด่นชัดว่าเป็น New Energy นะคะ อืมเดือนนี้น่าที่จะได้เจอคนถูกใจแล้วมั้งเนาะ ขยาย Seven of Wands Reverse หน่อยนะ เข้าท่าเข้าทางเลยนะคะ ราศีกรกฎอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่คู่รักที่เป็นประเด็นก่อน ผู้อ่านมองดูว่าประเด็นมันจบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ เขาคิดถึงคุณแต่เขาเข้าถึงคุณไม่ได้ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาเข้าถึงคุณไม่ได้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้ เขามีความรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่ใช่ของเขาแล้ว คุณเป็นคนใหม่ที่เขาไม่สามารถที่จะดึงกลับมาได้อีกแล้ว เขายังรู้สึกดียังปรารถนาดีต่อคุณอยู่นะคะถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกดีกับคุณ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแย่อีกต่อไปละนะคะ รู้สึกเคลียร์ รู้สึกเหมือนกับแบบต่างฝ่ายต่างให้อภัยกันน่ะ ตัวคุณเองมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ เหมือนอ่านให้คนโสดเลยจริงๆนะ แล้วเหมือนว่าจะได้พบรักทางไกลแบบไม่คาดฝันจากการเดินทางด้วย หรืออาจจะผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมามากกว่าหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ New in the near future นะคะ เป็นสามไม้เท้านะ แต่ว่าในใจคุณอ่ะ บางครั้งยังแอบนึกถึง แล้วก็ยังมีการเปรียบเทียบระหว่างคนเดิมกับคนใหม่อยู่ กับคนที่เป็นประเด็นด้วย นั่นหมายความว่าคุณน่าจะมีความผูกพันกับคนเดิมๆเยอะอยู่ คนที่เป็นประเด็นเนี่ยนะคะ คุณและเขาอาจจะจบมานานเป็นเกือบปีแล้ว ตามพลังงานที่บอกไว้ มันไม่ใช่แผลสด มันต่างฝ่ายต่างโต แล้วก็เขาเหมือนปรารถนาดีกับคุณอะว่าในเมื่อคุณอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุข เขาก็จะไม่ดึงคุณกลับไป ขออยู่ห่างๆแบบอย่างห่วงๆดีกว่านะคะ ดังนั้นก็เตรียมรับความรักครั้งใหม่นะ เพราะ Energy Soul Connect มันก็มีสื่อถึง เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณยังไม่เจอหรือคุณยังไม่รับ เพราะคุณอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อม สิงหาคมจะเริ่มมีความพร้อมทางจิตใจมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์การออกเดทเกิดขึ้น เรามาต่อเนื่องคนโสดเลยแล้วกัน คนโสดมีเกณฑ์การออกเดทนะคะ ได้เจอคนถูกใจแบบไม่คาดคิด เป็นคนที่คุณเคยตั้งเป้าหมายอยู่ใน Dream List หรือคนที่คุณขอพรเอาไว้นี่แหละ ได้เจอเดือนสิงหาคมนะ เพราะ Energy มันคือการได้เจอแล้ว หรือจะได้เจอในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์จะได้พบเจอหรือดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ Energy Soulmate Connection ขึ้น คนคนนี้มี Energy ของความเป็น Soulmate ที่คุณอ่ะเป็นฝ่ายดึงดูดเขามาเอง แต่หนักหน่วงไปทางโซเชียลมีเดียสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจอกันข้างนอกผ่านทางการเดินทางด้วย คุณมีเกณฑ์การจะได้ออกเดทถ้าคุณดิวอยู่แล้ว คนคนนี้เขาจะขอเจอเจอขอออกเดทสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีการออกเดทมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมอยู่สอง ไวเบรชั่น เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่คุณจะได้เลือกคนที่ถูกใจ แล้วก็เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ไปต่อในอนาคต คนคุยไม่ชัดเจนนิ่งมากนะคะ เขานิ่งมาก ถ้าคุณตัดสินใจ move on หรือว่ามีคนใหม่คุยให้เปิดโอกาสกับคนใหม่ได้เลย เพราะฝั่งคุณเนี่ยพลังงานคนใหม่มาเต็มๆ ฝั่งเขามันนิ่งนะคะ in the near future ถ้าคุณรอแล้วก็รอแห้งเลยนะคะ จับไม้เท้าผิดไหมนะ นะเดี๋ยวจะมีคนใหม่หรือจริงๆมีแล้วอ่ะแต่คุณยังรั้งรออยู่อ่ะหยุดได้เลยเพราะเขาจะนิ่งและเงียบแล้วบอกเลยว่าการสื่อสารฝั่งเขาจะค่อยๆเงียบไปนะจะไม่มีการเรียกได้ว่าสานต่อความสัมพันธ์ขออภัยที่พูดตรงๆจะไม่ให้ความหวังเพราะคุณมีค่าคุณคู่ควรกับอะไรที่ เป็นของคุณจริงๆนะต้องบอกว่าแบบนั้น ทีนี้ก็เตรียมไปต่อกับ New Energy ที่จะเข้ามานะคะ มีความหวังที่จะชัดเจนไหมน้อยอยู่นะเพราะคนคนนี้เขาคิดถึงแต่ตัวเขาเองนะคะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้มีอะไรที่อยากจะรู้อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณเยอะเลยดูสิไม่พยายามทำอะไรด้วยมีแต่คุณน่ะแชทหนักขวาอยู่คนเดียวหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นให้ถอยออกมาแล้วก็ไปเริ่มกับคนที่เขาเหมือนกันกับคุณเพราะคุณจะได้เจอคนแบบนั้นนะในเดือนสิงหานี้แหละมีเกณฑ์และอาจจะเลยนิดหน่อยเองนะคะใน in the near future ก็ต้องตัดสินใจเลือกให้ดีนะว่าจะดีลกับคนที่ เขาเตรียมพร้อมที่จะเงียบใส่คุณน่ะคุณจะถึงคุณจะยื้อมันก็จะไม่เป็นผลนะแต่ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่ามองหาโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาคุณได้แน่นอนนะมาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นกันบ้างตรงนี้คู่ของคุณไม่ค่อยที่จะเอ่อ ไม่ค่อยที่จะสวีทหวานเลยเนาะจะเป็นฝ่ายคุณที่ส่งข้อความถามไถ่อะไรประมาณนี้นะผู้อ่านมองดูว่าเขาน่าที่จะมีเรื่องในครอบครัวหรือว่าคนคนนี้เป็นนักธุรกิจทำงานเยอะอาจจะเรียกได้ว่าโฟกัสไปที่เรื่องงานเพื่อที่เตรียมสำหรับอนาคตจริงๆต่อให้ไม่พูดคนคนนี้ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณต้องการอะไรดังนั้นเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าประคองทรงในเรื่องของการสื่อสารเขาก็ไม่ได้มีใครนะแต่คนคนนี้เนี่ยในช่วงเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะติดอยู่กับงานแล้วมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องดีลเยอะดังนั้นก็คุยในลักษณะที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างสบายใจซึ่งกันและกันแล้วก็ระหว่างคุณกับเขาความรักคงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะนะถึงจะได้มีเกณฑ์การแต่งงานหรือมั่นหมายผู้อ่านยังไม่เห็นที่ฝั่งเขาแต่ฝั่งคุณคิดเยอะอยู่แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยเขาต้องการทำทุกอย่างให้มันพร้อมแล้วก็เขาต้องการทำทุกอย่างให้มันมั่นคงสำหรับคุณนะ Energy เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรแล้วเขาก็อยากที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงเพียงแต่ว่าคุณดีลกับคนที่ไม่ค่อยสวีทปากไม่ค่อยหวานไม่ค่อยช่างเจรจาแต่ว่าก็เอาความน่ารักของคุณเป็นที่ตั้งเพราะคุณเป็นคนช่างเจรจาใช่ไหมถามได้คุยได้ค่ะเขา happy enjoy ที่จะตอบคำถามคุณดังนั้นไปต่อนะคะไปต่อขอให้มีความสุขมากๆนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ